สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> พูดตามแบบนี้ด้วยวันนี้นะคะ
เนี่ย
อย่าพูดตามสิแบบนี้พูดไม่ได้ วันนี้นะคะหม่ามีมาเปิดกล่องสุ่มของ 7-Eleven นะ
เด
เป็น
ว
กำไลยางลบ นี่ มีนะ เป็นคอลเลกชันของดิสนีย์นะคะ Princess Disney นะ นี่มีทั้งหมด 6 ลายเลย หม่ามีเลือกมา 3 กล่องนะ ดูซิว่าเราจะดวงดีแค่ไหน จะได้ซ้ำกันหรือเปล่า เรามาดูย่าอยากได้ไหน อยากได้สิ
อยากได้อันนี้
อยากได้สีอะไร ไม่ย่าอยากได้สีอะไรเนี่ย
ได้
เดี๋ยวสัก6 อันเนี่ย
อยากจะได้สีนี้
โอ้โหเขาอยากได้ mermaid นะ เจ้าหญิงอะไรนะ
แอเรียล
แอเรียลเจ้าหญิงแอเรียลโอเค มา
โดนยาแกะให้
อ่ะย่าแกะเลยค่ะ จะรอดไหมอ่ะ อู้เดี๋ยวเจ็บมือ อู้แบบนี้เจ็บว่าเจ็บมือเนี่ยแกะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันแข็งมาก เราต้องแกะจากข้างๆเห็นปะ มีขนม หนึ่งกล่องขวาก่อนเลย อุ้ยเอนญ่า เอนญ่าได้สีส้ม เป็นเจ้าหญิงอะไรนะ เจ้าหญิงสโนไวท์ได้เป็นสโนไวท์นี่ อันนี้ได้เป็นสโนไวท์นะ มา เราลองมาแกะกัน อ่ะก่อนอื่น ให้เขากินขนมไปก่อน โอเคไหมคะลูก อ่ะ ขนมค่ะ
เดินยาแกะอย่างนี้ให้เดินยาแกะอย่างนี้
โอเค แกะเลย แกะเลย มันต้องแกะตรงนี้ เออ ใช่ แล้วเราก็โอเคเลย โอเคเลย โอเคเลย โอ้ยหล่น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 
เลย
เอออ่ะ มาแล้วเดี๋ยวมามีเป็นคนร้อย อ่ะอีญ่าร้อยก็ได้ กินก่อน ตามสเต็ป นี่สโนไวท์ เอนญ่าจะเริ่มด้วยหัวใจไหมคะ เริ่มด้วยสีแดงเหรอ เอาวงกลมสีแดงก่อนใช่ไหมโอเค เริ่มด้วยวงกลมสีแดงก็วงกลมสีแดงมันไม่ได้เริ่มด้วยข้างนี้ อุ้ย แล้วก็หัวใจ หัวใจเอาหัวทิ่มอย่างนี้นะลูก เอาหัวอย่างนี้ทิ่มนี่ เอาไปทางหยักเข้า ทางหยักเข้า ก็ได้นะอันนี้ก็ฝึกสมาธิเด็กได้เหมือนกันนะ เขาลอยได้ สีแดงต่อ
10
10เลยเหรอ อ๋อ ก็ต้องกินด้วยเนาะ ไหนลองก่อนว่าข้อมือหนูได้ปะมา หงายมือค่ะ เข้าใจคำว่าหงายมือไหมลูก เกินเห็นไหมต้องเป็นหัวใจอย่างเดียวเห็นไหมคะ รอ ก็เอาไปซ่อน เอาลองไปซ่อนหน่อย ซ่อนในรูจึ๊บนี่ไม่เห็นแล้วไม่มีปมแล้วเห็นไหม อันต่อไปเอนญ่าเอากล่องไหน เอากล่องไหน
เอา
กล่องนี้นะ ดูกัน ว่า จะซ้ำหรือจะ ไม่ซ้ำ ลุ้นอยู่ มันมีลุ้น ปุ๊บ อันนี้เป็นเจ้าหญิงเบล นี่เจ้าหญิงเบล
อีกแล้ว
เจ้าหญิงเบล เรามาร้อยต่อเลย เอาสีชมพูขึ้นก่อนไหม เอาสีชมพูขึ้นก่อนอ่ะสีชมพูเร็ว สีชมพู
น่าจะเอา
อ่ะโอ้แล้วก็มันมีใส่ไปแล้วไง
ก็น่าอยากใส่
อ๋อเนี่ยอยากใส่เองอ่ะเนี่ยใส่เลยค่ะเนี่ยใส่ ค่อยๆโอ้ ยางลุยอยู่เด้อ อ่ะต่อสีชมพู สีชมพูแล้วก็สีเหลือง นี่ไง
วันนี้จะให้มามี
ให้มามีเหรอมามีใส่ไม่ได้หรอกค่ะลูก เดี๋ยวเอาสี
มันต้องเป็นเล็กๆใช่ไหม
ใช่ เนี่ยมันสลับกันผิดแต่ลูกเอาใหม่ ไม่เชื่อมามีไม่งั้นจะสลับสียาก อุ้ยหลุดหลุด
นี่ยังไม่ใช่
ไม่ใส่ก็ถอดก่อนถอด
เช็ดยัง
เทสแล้วค่ะมาต่อค่ะเร็ว
อย่าทำเนื้อนุ่ม
หงายหน่อยหน่อย หงายไอ้ยังหงายไว้นี่หงายหน่อย นี่ โอเคค่ะพอดีเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขอเอาอันนี้ให้น้องอีกได้ไหม
ให้น้องอีกแล้วเหรอคะได้
น้องทำอัน
แต่น้องก็มีแบบนี้แล้วนะน้องมีแบบนี้แล้วนะ
น้องทำอันนี้ค่ะ
รอทำไมอ่ะ ทำไมน้องทำขาดล่ะ หรือเอนญ่าทำขาดนะ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
อันนี้จะให้น้องอีกรอบใช่ไหมคะ โอ้ใจดีจัง นี่อันที่สอง หันหน้าก่อน ถูกไหมหันหน้านี่เล็กไปเลยอ่ะ
เนี่ยเอาอันนี้
อันที่สามดูสิโอ้ยเราลุ้นกันมากเลยค่ะว่าจะ เหมือนไหม ขาด ไม่เป็นไรพยายาม ต้องดึงจากตรงนี้ค่ะ ใช่ ขาด
อ๋อ
แต่ อ้าวไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนโอ้ยโชคดีมากเลยโชคดีมากเลย โชคดีมากเลยเนี่ย
ได้ใคร
ไหนดูซิเจ้าหญิงอะไรเจ้าหญิงอะไรสิ
ที่อยากได้ใช่ปะ
ใช่
อยากได้ใช่ไหม
เอนญ่าอยากได้เจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรนะ
เอเรียล
เอเรียลเอนญ่าได้เอเรียลเลย
เอนญ่าจะได้สีนี้
โอ้โหเขาอยากได้ mermaid นะใช่
อยากได้ใช่ไหม
เอนญ่าอยากได้เจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรนะ
เอเรียล
เอเรียลเอนญ่าได้เอเรียลเลย นี่เอนญ่าอยากได้เลยค่ะ ว้าวหน่อยดีใจหน่อย
นี่แกะเอง
อ่ะแกะเองอ่ะแกะเองอยากได้เอเรียลก็ได้เอแต่มามีอยากได้ลาพันเซล มามีไม่ได้สงสัยต้องซื้อให้ได้6กล่อง จะแกะเสร็จกี่โมงคะลูก เสร็จกี่โมงเลยอ่ะเทเลยค่ะ
หัวใจเต็มเลย
โอ้หัวใจเต็มเลยโอ้เจ้าหญิงแอเรียล มา หญิงแอเรียลเริ่มด้วยสีอะไรก่อนเอนญ่าอยากเริ่มด้วยสีอะไรก่อนใส่อันนี้ไหมคะอยากใส่อันนี้ไหมใส่
ตรงนี้หัวใจ
อาจจะใส่หัวใจด้วยอ่ะใส่ก่อนใส่อันนี้ก่อนใส่อันใหญ่ก่อนใส่อันใหญ่เข้าไปก่อน
ยำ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  ยำยำ
อ่ะเริ่มด้วยสีอะไรต่อ
ยำยำยำ
อ่ะสีชมพูนะเอาหัวใจแทงเข้าเออเก่ง ต่อ
ยำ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 
อ่ะ จะเสียบเสร็จเมื่อไหร่
ไม่ได้แล้ววะ
ไม่ได้แล้วอ่ะ ได้สิ เธอห่วงกินแล้วค่ะณเวนี้เธอห่วงกินแล้ว ช่วยกันทำให้เสร็จก่อนนะคะ เร็วค่ะ มันมีสีหลุดออกมานะ ออกม่วงปะ ชุบ มาค่ะ มาค่ะมา อุ้ยยาว
อันนี้สวย
สวยมาก อันนี้สวยมากสวยจริงๆสวยอ่ะ สิ โอ้แล้วไซส์กำลังดีเลย ไม่รัดเกิน นี่ สวย เย้ สวยไหม สวยถูกใจไหมคะ มีเอาผมซ่อนก่อน พี่เอ็นย่าค่ะ ว่าแต่ลืมดูนึกว่าเป็นหัวใจติดกัน ไม่เป็นไร ส นี่ เดี๋ยวพึ่งสิ และนี่ คือสิ่งที่เราทำได้เนอะเราโชคดีมากเลยที่ได้ของมาไม่ซ้ำกัน ใช่ไหมคะเนี่ย เลิศมาก เย้ เหมือนเพลียเหมือนเพลียนะเอนญ่าชอบสีไหนสุดคะเอนญ่าชอบอันไหนสุด สรุปชอบอันไหนที่สุดคะ
ชอบ3 1 2 3
โอเค ชอบทุกอันจบรู้เรื่อง โอเคสำหรับคลิป
แล้วมันจะ
มาสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์กดชอบ subscribe ให้น้องง่ายไว้ค่ะบ๊ายบาย
รู้ไหม
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ